สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ปล่อยโชค9ชั้นค่ะ วันนี้ปล่อยโชค9ชั้นสวยๆอ่ะเริ่มที่กระถางแรกนะคะ กระถางแรกก็จะเป็นลูกผสมนะคะ ต้นนี้น้องเปิดด่างมานะคะ ใบล่าสุดเปิดด่างมาดีมากนะคะ เปิดด่างมาดีมาสวยนะคะ ใบนี้น้องก็เข้าสีแล้วนะคะ เริ่มที่จะเข้านิดหน่อยนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เปิดด่างนะคะ น้องยังฝังอยู่เลย ยังฝังอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็ด่างอยู่ที่ช่วงปลายใบนะคะ ด่างอยู่ที่ช่วงปลายใบ กระถางนี้นะคะ จัดโปรให้เลย สวยมากค่ะ ฟอร์มสวยมาก ตัวนี้ให้อยู่ที่900ส่งฟรีนะคะ900ส่งฟรีเท่านั้นค่ะ ราคาดีค่ะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาสวยมากเลยนะคะ ไปที่กระถางที่2นะคะ กระถางที่2นี่ความสวยความสีเข้าค่ะท่านผู้ชม สีเข้าดีมากเลยนะคะ ด่างค่ะ ด่างทุกใบนะคะท่านผู้ชม น้องด่างทุกใบเลยนะคะ ด่างทุกใบเลย ด่างดีแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด่างม่วงนะคะ ตัวนี้เปิดให้ที่ 2,500 นะคะ ตัวนี้เปิดให้ที่ 2,500 นะคะ ไซส์กระถาง 8 นิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มดีค่ะ ฟอร์มน้องดีมากนะคะ มาที่ด่างต้นนี้กันบ้างนะคะ ใบล่าสุด ด่างกระจายนะคะท่านผู้ชม สวยมาก ด่างกระจายสวยมากเลยนะคะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้ก็ด่างดี ด่างกระจายเช่นกันนะคะ ส่วนใบนี้ก็ด่าง แต่สีเขาจะเข้าที่กระดูกนะคะท่านผู้ชม สีเข้ากระดูกค่ะ ใบนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้ว ใบนี้ก็ด่างนะคะ ด่างทุกใบเลยนะคะ ด่างทุกใบเลย ปกติเปิดอยู่ที่ 2,000 อัพนะคะ ปกติเปิดอยู่ที่ 2,000 อัพ วันนี้ให้ที่ 1,500 ส่งฟรีนะคะ 1,500 ส่งฟรีค่ะท่านผู้ชม ฟอร์มน้องดีมากๆนะคะ ฟอร์มน้องดีมาก 1,500 ส่งฟรีค่ะ ไปที่ลูกผสมทับทิมกันบ้างนะคะ ลูกผสมทับทิม สวยมาก สี ด่าง สีดีด่างดีนะคะ ด่างกระจายเลย ตัวนี้ก็จะเป็นโทน ดำแดงนะคะ ดำแดง ดำส้มนะคะ สีของน้องก็คือมีหลายสีมากนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีทั้ง ความด่างนะคะ คือกระจายนะคะ กระจายเลยดูสีนะคะท่านผู้ชม สว่าง แม้จะเป็นโทนใบดำนะคะ แต่ว่าสีเขาค่อนข้างที่จะสว่างมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ยสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้ได้ไปรับรองนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะคะ โชคเก้าชั้นลูกผสมทับทิมนะคะ ใบใหม่ล่าสุดนะคะ น้องเปิดนะคะ เปิดด่างมา ออร่ามากเลยนะคะท่านผู้ชม เปิดด่างมาออร่ามากเลย ตอนแรกใบนี้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมน้องเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ เปิดมาแบบนี้เลยคือเนี่ย แล้วพอสีเข้านะคะ เนี่ยเข้าแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ก็ยังคงความสว่างอยู่นะคะ คือสวยมากเลยนะคะ ใบนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 15,000 บาท ต้นนี้เปิดให้ที่ 15,000 บาทนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วสวยมาก สวยค่ะ ต้นนี้สวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาอีกที่หนึ่งกระถาง ตัวนี้จะเป็นทรงคอมแพคนะคะท่านผู้ชม ทรงคอมแพคแบบว่าใบนี่คือแทงไม่รู้จะแทงขึ้นตรงไหนแล้วนะคะ คือคอมแพคมากๆเลยนะคะ คอมแพคมากๆเลยก้านสั้น ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกผสมนะคะ เป็นทับทิมนะคะ ทับทิมบวกสยามไดมอนด์นะคะ ตัวท็อปบวกตัวรองท็อปนะคะท่านผู้ชม ตัวท็อปบวกตัวรองท็อป สีของน้องก็จะกระจายแบบนี้นะคะ ด่างกระจายสีกระจายนะคะท่านผู้ชม ใบใหม่ล่าสุด ใบใหม่ล่าสุดใหญ่ค่ะ ใบนี้มาใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ มาใหญ่กว่าเพื่อนเลยดูความด่างนะคะ ความด่างใต้หลังใบ ด่างกระจายเลยนะคะ สีของน้องนะคะ โทนสีม่วง ใบนี้ก็จะมีตำหนินะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ดูความกระจายของสีนะคะท่านผู้ชม ความกระจายความด่างนะคะ ด่างดีมากเลย ด่างดีมากๆค่ะท่านผู้ชม น้องด่างดี ด่างสวยดีจริงๆค่ะ ใบค่อนข้างที่จะหนาแข็งแรงนะคะ ใบหนาแข็งแรงค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 15,000 บาท ต้นนี้มีเพียงต้นเดียวเท่านั้นนะคะ มีเพียงต้นเดียว ต้นเป็นลูกผสมของทับทิมสยามนะคะ บวกสยาม บวกสยามไดมอนด์นะคะท่านผู้ชม ทับทิมสยามบวกสยามไดมอนด์ น้องได้เป็นคอมแพคมา สวยมากนะคะท่านผู้ชม มีเพียงต้นเดียวเท่านั้นนะคะ เปิดอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ สวยมากๆเลย สนใจต้นไหนนะคะ สามารถแจ้งนุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ลบชื่อจาก